โอ้ย จืนกะจืน ใบไม้กะหลายฝนกะตก
โอ้ย
โอ้
อันนี้กูบ่มีแหม บักหำ
ยังอีก
อันอีหยังล่ะกูบ่ฮู้อยู่เฮือนมึงนั่นให้กูใส่นำแน่อันเล็กๆนั่นแหม
ยังเล็ก
เอ้า อีหยังเล็กๆไฟๆนั่นนะอยู่เฮือนมึงมีนั่นให้กูใส่นำแน่
ๆโอ้ ไวไฟ
กูบ่ฮู้
โอ้ยไวไฟก็ไวไฟเนี่ยเล็ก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 อีหยัง
กันยังว่ากูบ่ฮู้ชื่อมันอุ้ยบักนี่
โอ้ย งึดหลาย
อีหยังก็มันมีรหัสได้น้อเขาจังใส่ได้นั่น
โอ้ยก็มีรหัสใส่ตัวเนาะ
โอ้นั่นติกูบ่ฮู้นั่นแหม มึงก็เข้าให้กูในติเพราะกูบ่ได้อันไปเติมเงินทางอื่นนั่นแหมอันเล็กมึงน่ะ
นั่งถาก่อน
โอ้ใจกูนั่งถาจังใดหรอกกูเห็นมีธุระอยู่ในนี่อุ้ยบักอันนี้
เอ้า ก็ยังว่านั่งถาก่อน
กูเฮงแต่ฝ่าวมันบอกกูว่าฝ่าวฝ่าวอันอีหยังดอกผากอยู่ในโทรศัพท์นี่ก็ได้ อันให้กูแน่ อันไวไฟมึงนั่นน่ะแหม่ไฟไฟนั่นน่ะ
โอ้ยก็ยังว่านั่งถาก่อนโอ้ย
อีหยัง จังสิให้แต่กูนั่งถ่านี่แหม่ อุ้ย กูถ่าด้นแล้วยามใดมันสิให้
อิหยังล่ะแม่เขามานั่งเฮ็ดหยังล่ะอยู่นี่
อุ้ยมันว่าให้กูนั่งถ่าก่อนแหม
นั่งถ่าอิหยัง
มันว่าอันไวไฟนี่อีหยังรหัสนั่นแม่นางกูอยากเบิ่งนี่แหม
มันว่าหยังสันมันบ่ทันได้บอกเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
เอามันบอกให้นั่งถ่าอยู่นี่ ลุกขึ้นไปแล้วมันก็ว่านั่งถ่าก่อนถ่าก่อน
มันบ่แม่น
ภาษา เน็ตซื่อๆเฮ้ยอีหยังดอกแม่ก็บ่ฮู้ก็จะเป็นแพ้
มันบ่แม่นเขาบอกให้เจ้านั่งถ่าอยู่นี่ซื้อ Wi-Fi เขาน่ะนั่งถ่าก่อน เจ้าก็เชื่อมเขาไปจิล่ะแม่นี่เด้นั่งถ่าก่อนเจ้าก็เชื่อมปุ๊บนั่นมันก็ขึ้นแล้วตัวแม่
โว้ย จะแม่นว่าไปเรื่อยๆเนาะ
เอา
กูก็ว่าจะให้กูนั่ง
โอ้ย
เฮ้ยกูเฮงแต่
เอาถ้าพ่อเจ้าบ่ไปไสมาไสจนเขาหนีจากเจ้าเนาะ
โอ้ กูละเฮงแต่เฒ่าเฮงแต่ว่ามานั่งถ่าก่อนกูก็นั่งอยู่นี่กูไม่เห็นมันเป็นอีหยังให้กู
โอ้ ยจะเป็นบ่เข้าใจกันเนาะแม่เฒ่าก็ลูกเอ้ยอันเขาว่านั่งถ่าก่อนนั่นเขาบอกรหัส Wi-Fi เจ้าเขาบอกซื้อ Wi-Fi เจ้าซะได้เดี๋ยวนี้
โอ้ ยว่าไว้กูปวดประสาททั้งลูกเขยทั้งลูกสาวบ้านนี่
โอ้ยจะอีหยัง
โอ้ยมาเป็นเจ้านายแสนซื่อเพิ่นก็นั่งถ่าก่อน เราบ่ฮู้ได้ใจจักเทื่ออยู่นี่ โอ้ซื่อจังสี่ก็ฮู้จักมีเนาะหมู่ไทสูนี่